มาเบิ่งจุดที่เราจะต้องเอ่อ ไล่ตะเข็บเด้อจ้ะพี่น้องหรือว่าติดขี้ผึ้งเพิ่มความหนาจ้ะพี่น้อง สำหรับส่วนที่เพิ่นจะเอ่อ บางนะจ้ะพี่น้องเวลาเราทาขี้ผึ้งเพิ่นจะบ่ค่อยจับเนาะจ้ะ ก็คือในขอบอ่าส่วนของขอบฐานเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ขอบขาโต๊ะนี่จะสำคัญ ขาโต๊ะเพิ่นขาฐานเพิ่นนี่เป็นขาสิงนะจ๊ะพี่น้อง ฐานเพิ่นนี่เราต้องเฮ็ดหนาจักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นจะรับน้ำหนักของส่วนองค์บ่ว่างานองค์ใหญ่หรือว่าองค์น้อยจ้ะ หลังจากเราโป้พิมพ์ด้านหลังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรามาเบิ่งวิธีการโป้พิมพ์ด้านหน้าของงานเด้อจ้ะ โป้ตะเข็บจ้ะพี่น้อง ก็คือในส่วนส่วนของขอบฐานคือเก่าจ้ะ แล้วก็ขาโต๊ะจ้ะ นี่ก็คือในส่วนของหน้าตักเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง ส่วนมือเพิ่นเนี่ยจ้ะ เราจะโป้ให้หนาขึ้นจ้ะ และที่สำคัญจุดนี้ห้ามลืมเด็ดขาดพี่น้องก็คือส่วนใบหน้าของเพิ่นเนาะจ้ะ เพราะว่า ถ้าเวลาเราเททองเหลืองพี่น้อง ส่วนใบหน้าของเพิ่นถ้าเทออกมาแล้วงานเสียเราก็ต้องยุบงานเด้พี่น้องบ่สามารถแก้ไขได้ในส่วนของเอ่อ งานทองเหลืองได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าเป็นงานที่ละเอียดจ้ะในส่วนของรูปหน้า บริเวณหน้าตาเพิ่นนี่จ้ะ พิมพ์ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดเด้อจ้ะพี่น้องปางประทานพรขนาดหน้าตักเพิ่น สามนิ้วจ้ะพี่น้องเป็นพระตั้งหน้ารถเด้อจ้ะ ขั้นตอนนี้เป็นการโป้ขี้ผึ้งในส่วนของขอบตะเข็บเด้อจ้ะพี่น้องเวลาเราทาขี้ผึ้งแล้วตะเข็บเพิ่นจะบ่จับเนาะจ้ะเพิ่นจะเป็นจุดแบบเป็นเหลี่ยมจ้ะพี่น้องเราต้องเอ่อมาใส่วิธีโป้ขี้ผึ้งใส่เอาเด้อจ้ะเพื่อเพิ่มความหนา ห้ามลืมเด็ดขาดพี่น้อง เฮาต้องโป้ทุกทุกองค์เลยเด้อจ้ะพี่น้อง เวลาเฮาเฮ็ดงานรูปจ้ะ คลิปนี้แม่ดาวก็ได้เอาวิธีการโป้ขี้ผึ้งด้านในองค์พระมาให้ได้เบิ่งแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ดาวก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ สวัสดีและขอบคุณหลายๆที่รับชมและรับฟังเด้อจ้ะ